เอา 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 ซุ้มพันล้านนะครับรักษายังไงก็ตามคลิปเลยนะครับ ใช้น้ำมันพืชนะครับผม นวดนะครับนวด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  ถ้าไม่หายดีก็ปล่อยช้างนะครับให้ถูกันนะครับสวย เบรกเบรก สวัสดีสวัสดีค่ะหน่อยเร็ว เสียง สวัสดีก่อน นี่อ่าสวัสดีก่อน นี่
As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so okay. Just let me be
สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็จะพามาดูอาการแล้วก็ตามอาการ แต่ละเชือกกันนะครับ เอาเดี๋ยวตามไปพี่ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่ก็แม่สุภาพครับผม เห็นแม่สุภาพนี้ต้อง ต้องดูรอยยิ้มเขานะครับผม ต้องดูรอยยิ้มของแม่สุภาพซะหน่อย สวัสดีรอเลยครับสวัสดีรอเลยนะครับนี่ไม่ต้องพูดแล้วครับนี่ นี่ ไม่ต้องพูดเลยนะครับนี่เลยครับแม่สุภาพดูนะครับ ช้างยิ้มครับผมสยามช้างยิ้ม ยิ้ม <laughs> ไม่ต้องพูดนะครับผมอ่ารับไปนะครับ แล้วก็หนึ่งเชือกด้วยกัน ตัวนี้ก็จะเป็น นี่ ยิ้มรอเลยนะครับแต่ละเชือก อ่า เก็บครับเดี๋ยวเปื้อน เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งเชือกกัน นะครับเป็นอย่างไร สำหรับแม่ ทับทิมสยามนะครับที่นาง ท้องอืดนะครับผมตอนนี้ก็หายเป็นปกติแล้วนะครับผม หายเป็นปกติแล้ว สวัสดีกันแล้วสวัสดีสวยแล้วสวัสดีสวยสวัสดีสวย สวัสดีสวย นี่ ก็มีทั้งหมดสี่เชือกด้วยกันนะครับผม วันนี้มาอัปเดตนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้ก็หายแล้วนะครับผม กลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ สำหรับ แม่ทับทิมนะครับแม่ทับทิมของเรา ตอนนั้นก็กิ้งเกลือกันอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็ พ่อควานรักษาตามวิธีนะครับ อ่าของ สืบต่อกันมานั่นก็คือ ตามคลิปเลยนะครับอย่างที่ผม นำเสนอไปนะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับเพราะว่าตอนนั้นไลฟ์สดนะครับเพราะว่าตรงนี้มาไลฟ์สดแล้วภาพจะไม่สวยนะครับนั่นก็คือไม่มีสัญญาณนั่นเองนะครับผม ตอนนี้นางก็หายดีแล้วนะครับผม <laughs> แมลงแมลงกัดหูนะครับเนี่ยอู้แมลงกัดหูนะครับเนี่ยใช่ไหม หรือเป็นไร อืมอะไรติดหูนาง โอเคนะครับเดี๋ยวพาไปเยี่ยมไปรับชมแต่ละเชือกกัน อ่าที่เป็นห่วงที่สุดก็คือน้องเล็กนะครับแต่ตอนนี้น้องเล็กออกเดินได้แล้วนะครับ เมื่อคืนพ่อควานก็บอกว่าขับถ่าย เมื่อเช้านะครับเมื่อเช้าพ่อควานบอกว่าขับถ่ายออกนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับกับ หนุ่มแฟนต้าของเรา ว้าว นู่นเลยครับผมอยู่ด้านหน้ากันเลยครับผม หนุ่มแฟนต้า เอาเอาเป็น เอาเป็นอะไร เอา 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 ซุ้มพันล้านนะครับเนี่ย ซุ้มพันล้านนะครับ <laughs> โหด อ๋อ น่าจะเอา ช้างเด็กออกเดินนะครับเลย แม่แม่นะครับร้องลั่นเลยครับผม นี่เลยครับผมพามาดูพ่อหนุ่มรูปงามของเราหนุ่มแฟนต้า เอ้ยเสียงสุดยอด เสียงดังไกลจริงๆนี่ครับนี่ ไปผูกในป่านะครับนี่เพิ่งเอาออกมานะครับนี่ อาการ หายดียังครับพี่อุ้ม
หายดีแล้วครับ
หายดีแล้วนะครับ
โล่งอกแล้วครับเดี๋ยวนี้
โล่งอกแล้วนะครับหนุ่มน้อยของเรา
ครับคุณย่า
หนุ่มแฟนต้านะครับนี่
หายแล้ว
เมื่อวานก็ ตรงนี้นะครับผูกไว้ตรงนี้นะครับเพื่อ จะได้ดูนะครับเวลาเขาไม่สบายนะครับเราจะมองเห็นได้ชัด ก็เลยเอาออกมาอยู่ด้านด้านหน้าครับผม นี่ครับพ่อหนุ่มแฟนต้าของเราหายแล้วนะครับตอนนี้กลับมา
ไม่ได้กินหญ้าทั้งสามวัน
นะครับไม่ได้กินหญ้านะครับ เพราะว่าให้ขับถ่ายออกมาก่อนนะครับ แล้วค่อยกินนะครับผม วันนี้ก็พาออกเดินนะครับเช่นเคย โอ้รอใบกล้วยแล้วครับผม พาพระหลานไปตั้งอื่นนี่เนาะ พาพระหลานออกย่างบ่
ตลาดก็ปล่อยท้อง
เออ สองเชือกก็เลย มีอาการหงุดหงิด
เอาใส่กัน
นี่นะครับผมพามาเยี่ยมมารับชมนะครับมาดูอาการ ว่าเขาเป็นอย่างไรตอนนี้ อาการปลอดภัยแล้วนะครับผมปลอดภัยทั้งสี่เชือกกันแล้วนะครับ ก็มีที่รุนแรงก็ พังทับทิมนะครับที่ผมพาไปเยี่ยมดูเมื่อกี้แล้วก็หนุ่มแฟนต้านะครับ หนุ่มแฟนต้านี้หลังสุดนะครับเพราะว่าเป็นน้องเล็ก อาการ ก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับตอนนี้เริ่มกินหญ้าได้แล้วไปเมื่อกี้เห็นเขาถ่ายบ่
นะ
ไปเมื่อกี้เห็นเขาถ่ายบ่
บ่นายทายแต่ตอนเที่ยง
อ๋อ
ก่อนใหญ่สำนีเลยนี่
ท้องอืดนะครับผมท้องอืด
ครับว่าว่าว่าไปหาหมอพี่ควานไม่กล้าไปครับว่าพี่ควานกลัวครับกลัวเข็มครับ
เนื่องจาก นะครับ ต้องขอบคุณไปยังทุกท่านด้วยนะครับผมที่เป็นห่วงนะครับถามไถ่กันเข้ามานะครับ แล้วก็ขอบคุณไปยังคำแนะนำหลายๆท่านนะครับต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผม ต้องขอบคุณมากๆนะครับ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะครับผมกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติแล้วนะครับ พรุ่งนี้น่าจะหายเป็นปกติดีกว่านี้นะครับ เพราะว่าพ่อควานก็เอาไปผูกไว้ในป่าให้เขาได้ถูต้นไม้ต้นอะไรนะครับผม
คือแบบสมุนไพรนะครับ
ใช่ครับหากินตามธรรมชาติบ้างครับ
ใช่
ปล่อยนะครับ
วิธีการรักษาช้างท้องอืดนะครับ
ใช่ครับผม
บาด <laughs> ลังบัดชอบตัวอืดนาย นี่ครับวิธีการรักษาครับทำไมผมจึงไม่อยากไปหาคุณหมอครับไม่อยากไปโรงพยาบาลครับ ผมนี้ประวัติของผมที่เคยเลี้ยงช้างมาแบบ แค่นี้นะครับอายุแค่นี้ก็มีครับปีกว่าๆผมก็เคยเลี้ยงมาครับ จนว่าจนจนว่าโตนะครับ
นี่แหละครับคุกคีมาแต่เด็กนะครับผม
ใช่ครับ
สืบต่อกันมานะครับ บรรพบุรุษบรรพบุรุษนะครับบอกอ่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ความจำนะครับ ว่าถ้าช้างป่วยช้างอะไรก็ส่วนมากนะครับรักษา ก็อย่างที่เห็นนะครับตามที่คลิปออกไปนะครับ แล้วก็ส่วนมากก็จะหาสมุนไพรซะมากกว่านะครับผม
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าหมอไม่ดีนะครับดีนะครับผม แล้วก็ จำนะครับในส่วนตรงไหนที่ บรรพบุรุษสอนเรามานะครับผม
เลยโอเคเลยลูกพี่
กินได้แล้วนะครับกินได้แล้วหายห่วงกันแล้วนะครับวันนี้ กับพ่อหนุ่มแฟนต้าของเรา ดูหุ่นดูหุ่นกันนะครับ
โยกเลย
หุ่นจะสูงนะครับนี่
ครับ
หุ่นจะสูงไปข้างหน้านะครับนี่ สำหรับพ่อหนุ่มน้อยของเรา
มีความไม่ทับทิมเลยเกือบทำสุภาพเลยเนี่ย
อืม ส่วน แม่ทับทิมนั้นก็หายดีแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
ครับ
ใช้ชีวิตใช้ชีวิตเป็นปกติแต่เมื่อวานแล้วนะครับ เมื่อวานหนุ่มน้อย
ตรงนี้หนึ่งแล้ว
เมื่อวานหนุ่มน้อยยังมีอาการน่าเป็นห่วงนิดนึงนะครับแต่วันนี้ ดีขึ้นมากแล้วนะครับผม วันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดให้ทุกท่านได้รับชมนะครับเพราะว่า เน็ตไม่ค่อยดีนะครับตรงนี้สัญญาณหาย ผมก็เลยจัดทำคลิปให้ทุกท่านได้รับทราบก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณไปยังทุกท่านด้วยครับผมที่เป็นห่วงนะครับ
ตลาดตอนลูก
หายเป็นปกติแล้วนะครับผมอาการ ช้างท้องอืดนะครับผมทั้งสี่เชือกกันนะครับ เป็นทั้งสี่เชือกกันเลยนะครับผม แต่ที่สุดๆก็สองเชือกนะครับอย่างที่บอกเลยจะเป็นแม่ทับทิมกับพ่อหนุ่มแฟนต้านะครับผม อาการที่น่าเป็นห่วงตอนนี้ก็กลับมาเป็นปกติแล้วนะครับผมขอบคุณไปยังทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากรู้ว่ารักษายังไงก็ตามคลิปเลยนะครับ ใช้น้ำมันพืชนะครับผม นวดนะครับนวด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  ถ้าไม่หายดีก็ปล่อยช้างนะครับให้ถูกันนะครับ ให้ถูกันนั้นก็เหมือนกับเรานวดให้เขานั่นแหละครับผมแต่แรงช้างเขาจะเยอะกว่านะครับ ถ้าช้างเขาถูกันอ่าความรุนแรงนะครับ ก็จะ ดีกว่าคนมากเลยครับผม ดีแล้วครับผมที่ไม่เป็นอะไรรุนแรงนะครับผม ถ้าเป็นรุนแรงก็เช่นเคยครับ ไม่พ้นมือหมอแน่นอนนะครับ หมอต้องเข้ามาดูแน่นอนนะครับ แต่ตอนนี้เรารักษากันเบื้องต้นนะครับ รักษากันเบื้องต้นดูอาการนะครับ ถ้าไม่ดียังไงก็ถึงมือหมอแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเขา ต้องมีหมอนะครับ หนุ่มน้อยหนุ่มน้อย
กินยาได้หลายแล้วบัด หลายคำแล้ว
ท้องอืดนะครับผมท้องอืด
หิวดิหิวหิว
เนื่องจากพูดง่ายๆคืออาหารเป็นพิษนั่นเองครับผม ถ้าเป็นคนก็อาหารเป็นพิษนะครับ ถ้าเป็นเชือกเดียวเราจะสงสัยอยู่นะครับ แต่นี้เป็นทั้งซุ้มครับผม เป็นทั้งซุ้มเราเลยสันนิษฐานได้ว่ามาจากสาเหตุอันใดนะครับ ง่ายต่อการสันนิษฐานเลยนะครับ
มาแล้วมาแล้ว ว่ากับผู้สาว
บ่าวกับสาวออกเดินนะครับ แม่ก็ร้องตามนะครับ หนุ่มน้อยหนุ่มน้อย ดูนะครับ นี่แหละครับผมซุ้มพระครูบุญมานะครับนี่ อยู่ตรงโค้งตรงนี้เลยนะครับหมู่บ้านยี่สิบหลังหลังสุดท้ายเลยนะครับ
หายกำลังหาย
กำลังหายกำลังออกเดิน นู่นผู้สาวผู้บ่าวครับ ผู้สาวผู้บ่าว ผู้สาวผู้บ่าวมาแล้วนู่น
I know you told your friend you're not okay.
ออก เดินจน
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
แม่ ร้องตามหาเลยนะครับ
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
พันล้านพันล้าน
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
สาวผู้บ่าวนะครับตรงกันหน่อย สาวผู้บ่าว พันล้านพันล้าน
Fade away.
นี่ครับผมเย็นๆนะครับพ่อควานก็จะพาออกเดินนะครับเพื่อสุขภาพนั่นเองนะครับให้เขาร่างกายแข็งแรงระบบขับถ่ายดีนะครับ เอาไม่วิ่งเลยไม่วิ่งเลยไม่วิ่งตามพ่อเลยครับ ไม่วิ่งตามพ่อเลย จะเห็นออกเดินประจำนะครับ สาวผู้บ่าว
Yeah, I'm about to fade away.
เห็นยากมากกว่ามั้ง
Cause every time I wake up I feel like it's Monday.
มาแล้ว เล่นเล่นมาแล้ว
สาวสวย
Wrong with all the chemicals up in my
เบรกเบรก
ค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะหน่อยเร็ว
Gotta build up of my thoughts sitting in an
เสียง
คุณแม่ก่อนสวัสดีจ้า
สวัสดีก่อน นี่ นี่อ่า มาจากไหนกันครับเนี่ย
ไปออกกำลังกาย
อ๋อเช่นเคยครับดู ความสุขของเขานะครับนี่ เดินมาหวัดดี กับ สาวสวยพันล้านของเรานะครับ สาวคนตางอนนะครับนี่ลูกของหนุ่มสุรินทร์นั่นเองนะครับผม หมู่หมู่บ้านยี่สิบหลังนะครับ อยู่ติดกันนั่นแหละครับผม มองเห็นกันนะครับ น่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหนเอ่ยไปไหนเอ่ยไปหา <laughs> ไปหาสุภาพบ่ <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปกลับบ้านกลับบ้านกัน เดี๋ยวแม่ร้องหาอีก <laughs> เสียงดังนุ่มเลยไปกลับบ้านไปไปกลับบ้าน ไป กลับไปแล้ว โอเคนี่นะครับผมพามาเยี่ยมมารับชมนะครับ อ่า ซุ้มพระครูบุญมานะครับที่ช้างป่วยนะครับช้างท้องอืดนะครับตอนนี้ก็กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติแล้วนะครับผมหายดีกันทุกเชือกแล้วนะครับหนุ่มน้อยก็กินน้ำนะครับเดี๋ยวก็จะมาผูกตรงนี้เพื่อจะรอดูอาการนะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับกับค่ำคืนนี้นะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านมากๆที่เป็นห่วงนะครับมีอะไรสงสัยร่วมพูดคุยสอบถามกันนะครับอยากรู้อยากเห็นบอกกล่าวกันนะครับผมขอบคุณไปยังทุกกำลังใจนะครับที่ เป็นห่วงนะครับซุ้มพระครูบุญมากันนะครับตอนนี้อย่างที่บอกนะครับ หายทั้งสี่เชือกกันแล้วนะครับผม ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it